สวัสดีครับ อยู่กับผมม้งนะ ก็วันนี้ผมอ่า นี่เลยครับข้างหลังผมก็เป็นอ่างนะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ใส่เบ็ดปลานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เราจะมาแก้มือนะ ซึ่งเมื่อ คลิปก่อนๆที่เรา อ่าเคยมา ใส่เบ็ดปลานะครับแล้วก็ มี ตาเบ็ด ง้างบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ วันนี้ผมจะมา แก้มือนะครับว่า จะแก้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้ำมันขุ่นนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่เลยนะครับน้ำมันขุ่นนะครับ ขุ่นมาก เพราะว่าฝนตกหลายวันนะ ส่วนเบ็ดของผมก็ อ่า มีอยู่สิบเจ็ดหลังนะครับ สิบเจ็ดหลังเหมือนอ่า คลิป ก่อนที่เราเคยมา ดักด้วยนะ เพราะว่า เบ็ดที่ผมมาใส่เบ็ดผมก็เก็บไว้นะครับ น้ำขุ่นมากเลยทุกคน โอ้ ไม่เคยเห็นนะครับโอเคเห็นละโอ้ แสงมันเยอะไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายละ โอเค เดี๋ยวผมจะไปผูกเบ็ดก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็เป็นตาเบ็ดของเรานะครับ เบอร์ สิบสองนะ เดี๋ยวผมจะ ผูกตาเบรกก่อนนะครับ ก็ผูกง่ายๆนะครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาใส่หลังแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังถัดๆไปเดี๋ยวผมจะ เดิมอ้องตรงนี้นะครับแล้วก็ไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ฝั่งนู้นกันนะครับ นี่เลยครับเหยื่อ ซึ่งผมก็ ไม่ได้ทำชิ้นใหญ่มากเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าใหญ่หรือว่าเล็กนะครับ น่าจะเล็กแล้วนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวปัดแน่นๆก่อนนะครับ โอ เค อ้าว โอเค ที่ผมดักไว้เนี่ยคือ ผมจะดักไว้ทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าเราค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวไปรับชมผมดักไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้นี่ต้นขนาดใหญ่เลยนะทุกคน ต้นใหญ่มากน่าจะเป็น ร้อยกว่าปีนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวผูกตาเบ็ดก่อนนะครับทุกคน ผูกติดกับอ่า คันไม้ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บเหมือนเดิมนะครับ เก็บแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ โอเคใส่อย่างนี้ก็พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็เหยื่อ อ๋อ โอ้ย ปลิงนะหรือว่าตัวทากไอตัว เออตัวปลิงหรือว่าตัวอะไรไม่รู้แหละ โดนไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ถ้าตรงไหนเรารู้สึกแปลกๆหรือว่าเย็นๆหรือว่า อ่าเดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับ โอเค กลัวมันจะขึ้นผมนะครับ ถ้าตรงไหนเรารู้สึกแปลกๆก็คือ อ้าวถุงผมแตกนี่หว่า อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับด้านเอานะครับ โอเค ถ้าตรงไหนเรารู้สึกแปลกๆหรือว่าเย็นๆนั่นแหละคือตัวทากนะครับ หรือว่าตัวปลิงนั่นแหละ อ่า นี่เลยครับ อ้าวโยนไป โอเคเดี๋ยวเราไป อ่า หลังถัดไปนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ อยู่ๆแดดออกนะ แต่ว่าฝนตกลงมานะครับ ส่วนตรงตรงจุดนี้นะครับ เราก็ ทำการดักแล้วนะ แต่ว่าเบ็ดของเรายังไม่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปดับข้างหน้านู้นนะ เดี๋ยวมันจะไปใส่ข้างหน้านู้นนะครับว่า จะมีที่ให้เราใส่หรือเปล่านะครับ โอเค ครับทุกคนก็ อันนี้ก็คือหลามสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ ขอ กดไลค์กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามผมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเอาเป็นว่า อี พี หน้านะครับ เราเคยมา ดูกันดับเบ็ดของเรานะครับ ว่า จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ